なれる理由をした僕を連れて進め。泥だらけの外海よ、こわばる心震える手はつかみたいものがある。それだけさ。夜の匂いに空いあんでも壊ってけるのは自分自身だけ。それだけさ。強くなれる理由をした僕を連れて進め。どうしたって絆今も止まれない今も誰かもために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。世界に打ちのめされて負ける意味を知ったこれの花よ差し送れ運命を照らして。
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็ก ๆ ก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบไปโรง
โรงเรียนเขาว่าน่าอยู่ แต่พวกหนูไม่ค่อยชอบไป มีคนทำร้ายจิตใจ แต่ทำอะไรไม่ได้สักที โรงเรียนนั้นควรน่าอยู่ ควรเป็นพื้นที่ปลอดภัย กลับบ้านเป็นแพ้ที่ใจจะไปทำไมช่วยตอบหนูที พี่คะ คือหนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังว่ามาเรื่องจริงหนูไม่ได้โมนะพี่เว้ยโรงเรียนหญิงล้วนชื่อดังหลายที่มีครูที่ด่าพวกหนูเหมือนหมูหมาคนไม่โดนไม่คิดว่าเป็นปัญหาเพื่อนหนูโดนเรียกไปด่าที่หน้าห้องครูบางคนพูดซ้ำจนเหมือนท่องถ้าเปียอยู่ข้างหน้าเขาว่าแรดไว้ผมหน้ามาคืออยากโดนขี่ผมยาวหาผัวมัดผมคือยั่วผมยาวเดี๋ยวโง่เดี๋ยวจะบังเพื่อนหนูทาปากครูบอกว่าลิเกพอไม่ทาก็หาว่าไม่สบายปากสีแดงครูบอกว่าขายตัวเพลงไม่คล้องจองหนูเก็บเพราะข้องใจพี่เกตปะทำไงทำไง ว่าหนูต้องทำไงทำไงทำไมพอมีคนออกมาพูดก็เงียบหายไป ทำไง ทำไง พี่ว่าหนูต้องทำไง ทำไม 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 ทำไม
โรงเรียนเขาว่าน่าอยู่ แต่พวกหนูไม่ค่อยชอบไป มีคนทำร้ายจิตใจ แต่ทำอะไรไม่ได้สักที โรงเรียนนั้นควรน่าอยู่ ควรเป็นพื้นที่ปลอดภัย กลับบ้านเป็นแผลที่ใจ จะไปทำไมช่วยตอบหนูที
กระโปรงต้องยาว ถุงเท้าต้องยาว เนคไทต้องยาว แต่ว่าผมมันห้ามยาว ถ้าเรามาโรงเรียนต้องทำตามกฎ แต่คนเขียนกฎไม่ได้ใส่ชุดนักเรียน ใช่ ใส่เสื้อในโผล่ไม่เป็นกุลสตรี ไม่ใส่เสื้อทับโตขึ้นเป็นโสเภณี ใส่เสื้อในสีโตไปเป็นโคโยตี้ ถามจริง นี่ครูหรือหมอดู ถ้าครูอยากให้หนูมีความมั่นใจ ก่อนที่หนูจะมั่นใจต้องเข้าใจ อย่าห้ามตั้งคำถาม อย่าห้ามอภิปราย อย่าห้ามไม่ให้คิดเดี๋ยวสมองตาย พี่ว่าหนูควรเลือกอะไร มาตรฐานสังคมหรือจิตใจ ชอบให้ถูกกฎหรือสดใส อนาคตของชาติควรไปทางไหน ทำไง ทำไง พี่ว่าหนูต้องทำไง ยังไง ยังไง อนาคตของชาติจะเป็นยังไง ทำไง ทำไง พี่ว่าหนูต้องทำไง ยังไง ยังไง
โรงเรียนเขาว่าน่าอยู่ แต่พวกหนูไม่ค่อยชอบไป มีคนทำร้ายจิตใจ แต่ทำอะไรไม่ได้สักที
ชมซิบิลาสงขลาปัตตานีแฟนตาซีภูเก็ต เป็นประโยคตกใจเวลาเห็นคนเด็ด แต่งงานไปกินยำกันไหม แต่เราไม่กินเผ็ด เราไว้จะ10เต็ม ตายแล้วตัวเธอตกหลุมเต้าตั้งแต่เจอ ใจตัวเองเต้นตุบตุบตบเข่าตุบตาแตกเลย หล่อมากไปไหม แต่บ้าอยากติดตามตลอดไป ต่อแต่นี้มีแค่ you แต่งกันไหมตามพี่ตูน ติ๊กตอกติ๊กตอกให้คิดอีกไม่นานนะ ปิงปองปิงปองหล่อแบบปรมาจารย์ นิ่งนองนิ่งนองโอ้ยหล่อจนเหนื่อยรำคาญ วีวอวีวอโทรเรียกรถพยาบาลเลย
จนตาแตก ฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆ จะเข้าไปทักก็คงแปลกๆ แต่ก็กลัวหมาจะคาบไปแดก
แตกแตกแตก แต่เราตาเราแตกแตก ตาแตกแล้วแตกแตกแตก แต่เราตาเราแตกแตก ตาแตกแล้วโว้ย แตกแตก แต่เราตาเราแตกแตก เฮ้ย หล่อจนตาแตก เธอหล่อจนตาแตก บ้าไป
หล่อจนตาแตกแตก ตาแตกแตก ถ้าไม่รีบเข้าไปทักก็กลัวหมาจะคาบไปแดกแดก ใจมันเต้นตึกตัก โอ้ยหัวใจมันจะแตกแตก ดูดีเลยขนาดเนี้ย มองทีตาแทบแตกแตก หล่อมันก็เทพบุตร หล่อจนเกือบเดินสะดุด หล่อจนหนูอยากจะฉุด หล่อจนกำลังกระฉูด หล่อจนมาแล้วเราแบบไทยเราก็ใครเราชิบหายกันมันใหญ่ เรามาแต่งงานกันไหม แต่งงานกันไหมคะ อยากเป็นภรรยา อยากจะได้เธอมา โลกก็จะทนแล้วก็คนทำ ตำบลและถนนยังจำได้แล้วก็ดีไม่มีแล้วหล่อวัวตายควายล้มแหละหล่อจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะฆ่าไปแดก